บนฐานที่หนึ่งเนี่ยครับผมฝั่งซ้ายนี่คือทีมงานของนครลิ้นฟ้านะครับผม แซมบ้านสางปีนะครับผมผู้ใดได้ติดตามคลิปก็น่าจะรู้นะครับผม แซมบ้านสางปีนะครับผม สี่ร้อยสี่สิบห้า วินาทีนะครับผมที่บ้านสางปีนะครับผม ซึ่งมื้อนี้นะครับผมมีแนวพิเศษนะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ส้นหางกับทีมงาน ส.แท็กเตอร์นะครับผมขางละ หนึ่งแสนบาทนะครับผม ซึ่ง ส.แท็กเตอร์นะครับผม อดีตแชมป์รถวีโก้นะครับผม ส.แท็กเตอร์นะครับผม อดีตไออดีตแชมป์นะครับผม ส้นกันขางละ หนึ่งแสนบาทนะครับผมมื้อนี้นะครับผม นี่ครับ ส.แท็กเตอร์ ส.แท็กเตอร์สิอยู่ฐานสองนะครับผม แต่ว่าสิจูดนครลิ้นฟ้าก่อนนะครับ ข้างละ หนึ่งแสนบาทนะครับผม อันนี้คือ คุยกันเรียบร้อยนะครับผมเหลือปล่อยนะครับผม แชมป์ชนแชมป์ครับผม มาลุ้นกันว่าเข็มขัดไผสิหลุดมือนะครับมื้อนี้ ระหว่างนครลิ้นฟ้ากับ ส.แท็กเตอร์นะครับผม นี่ครับ อันนี้คือ ส.แท็กเตอร์ อันนี้คือนครลิ้นฟ้าครับผม แชมป์ชนแชมป์ครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นรอชมกันครับผมว่า ผู้ใดสิชนะนะครับผม ชนหางข้างละ หนึ่งแสนบาทนะครับผม
ครับขออนุญาตเด้อท่านเด้อ ทุกจุดทุกมองเสร็จสับเรียบร้อย ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ ไปทีมงาน นครลิ้นฟ้า จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไปลูกจ้า
เออหมุนแต่ต้องเลยบ้านนี้
สมศักดิ์ศรีแชมป์นะครับ
แชมป์เงินแสน ชนหางกันครับแชมป์โตโยต้า
เลขกำกับคือสามสิบเจ็ดสิบห้านะครับผมเลขกำกับนะครับ
บินได้สูงมากๆ
บ่โน้มบ่ไหลนะครับผม ตรงๆนะครับผม
ล่างงาม สี่สิบห้า
หามองอยู่มองนอน
การวางหางเริ่ม ควัน
หางเด้ นิ่งมากๆเลย
บินสูงแห้งครับผมบังนี้ ถือว่าสมศักดิ์ศรีแสมนะครับผม บินนี่เนียบนะครับผม
ควันติดบางๆ
บ่มีโหนมมีไรเห็นนะครับ
ก็เป็นคนที่บินได้สูงนะครับ สมราคา
ครับ
เสีย
เบอร์นะครับเสียพันนี่
เสียบ
เร็วเร็วเร็วลงมาดินั่นละนี่ละ
แปดสิบ
อ่า ดีดีดี
เสียบ เสียบ
ครับผมโอ้ย
เสียบ
โอ้ยหมานหมานหมาน
เก้าสิบ
ครับ
นั่น
แน่ นี่ละบอกไฟหมานท่าน
ครับ
หางเสียบนะครับผมตอนนี้
เสียบ จืด สี่ร้อยสามคะแนน
สี่ร้อยสามคะแนน
เฮ้ยบอกว่าหางเสียพามตรงบังวะ
นครลิ้นฟ้านะครับผม
ก็ยังว่าก็ยังว่าก็ยังว่านะครับ
ลงมาเบาดีๆนะครับผม มาหางเสียบนะครับผม สี่ร้อยกับสามคะแนนนะครับผม
คิดว่าให้ตะกะล่ำกะล่ำอยู่นี่ล่ำจังได๋มันนี่เป็นตะเสียวอยู่
ส่วนนี้คือ ส.แท็กเตอร์นะครับผมไล่สี่ร้อยสามคะแนนนะครับผม
เอ้ยหางเสียบไปที่ลอย ที่ว่าหมาน
ส.แท็กเตอร์ครับผม ผลงานสีสดใสสับสาหรือบอนะครับผม
ลำแน่ลำแน่เราจะไปลำมองไหนมันเหี่ยว
ออกจักหน่อยจักหน่อยนะครับผม เดี๋ยวก็รู้นะครับผม ลำโตสวยงามมากๆนะครับผมสำหรับทีมงานของ ส.แท็กเตอร์นะครับผม
เงินที่ฝากช่างหน้า บริเวณนะท่านเด้ออ่ะรับทราบ ในเมื่อพี่น้อง คุยกันเสวนากันกับตัวเลขที่ บอลงโตทางแผนกขออนุญาตปล่อยนะครับ ขอทีมงานสอเทเตอร์ จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
นั่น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 พ่อเอ้ย อ่ะก็ว่ากันนะครับโชคดีโชคหมานกับช่าง
ครับทำดีที่สุดแล้ว
ครับ
ช่างกล่าว
ถือว่า ช่างเก่า
นะ กับพวกกับชุดมหา สอราชวงศ์ กับจอยเจริญสุขขยับเลยนะครับขยับเลยท่าน
ถอดล่มล่ำดาบรุ่นแรกนะครับผมสำหรับทีมงานของสอแท็กเตอร์นะครับผม น่าจะแพ้นะครับผม
เอาเงินใส่กระเป๋าบนนั้นอุ่นซ้ำ
น่าจะไล่นครลิ้นฟ้าบ่ทันนะครับผม
ลิ้นฟ้าให้มาเตอร์เอาไปซ้ำ เบิดออดหลอด นะบ่ว่ากัน
เดี๋ยวเราฟังเวลาสุดท้ายจากกรรมการนะครับผมสิมากหน่อยซ้ำใดนะครับผม เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับผม
กับบั้งไฟของที่มัน
เจ็ดสิบคะแนน
ทีมงานของสอแท็กเตอร์นะครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคะแนนนะครับผม สำหรับทีมงานสอแท็กเตอร์นะครับผม นครลิ้นฟ้านะครับผมคว้าเงินแสนไปนะครับผม ทีมงานสอแท็กเตอร์นะครับผมสู้แล้วนะครับผมสู้บ่ไหวนะครับผม เดี๋ยวอาจจะมีแก้มือนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับผม สิเป็นแบบใดนะครับผม โปรดติดตามเลยนะครับผมเก่งทั้งสองฝ่ายนะครับผม ซึ่งวันนี้สอแท็กเตอร์สู้แล้วนะครับผมสู้บ่ไหวนะครับผม นครลิ้นฟ้าก็หมานนะครับผม ราคาเลขกำกับก็คือสามสิบห้า แปดสิบนะครับผม หรือเท่าไหร่ครับผมมันก็มีหลายแผนนะครับผมสี่สิบเก้าสิบก็มีนะครับผมผ่านทุกราคาแล้วหางเสียบนะครับผมถือว่าเป็นบั้งไฟที่มันมากๆนะครับผม